พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ทีเดียว ก็มี การส่งสาร จากกลุ่มทะลุวัง แล้วก็ ส่งมายัง ไม่ใช่แล้วก็เด็ก กลุ่มทะลุวังส่งสารมายังพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทครับ ซึ่ง เป็นข้อความที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ผมเสียดายนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นเป็นวีรบุรุษนาแก่แต่ก่อนชื่อว่าเสรีเตมียเวท เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ชีวิตท่านก็ผาดโผนโลดโผน แล้วก็เป็นผู้ที่กล้า กล้าที่จะต่อสู้ กับผู้มีอำนาจต่อสู้กับมาเฟียทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกำนันเปาะแห่งชลบุรีพ่อของตระกูลคุณปื้มหรือเป็น เฮียปอประตูน้ำนะครับ ท่านจัดการมาหมดแล้ว แล้วก็มา เหมือนจะดีนะครับในการทำการเมือง ในสมัยที่แล้วท่านเป็น ประธานกรรมาธิการปปช.ก็มีผลงาน สร้างชื่อเสียง แล้วก็เหมือนจะดีอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งท่านก็จับมือ กับ พรรคก้าวไกลจริงๆไม่ได้จับมือหรอกครับ พรรคก้าวไกลให้เกียรติท่านแม้ท่านมีสสหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงนะครับเป็นประธานกรรมาธิการยังไม่ได้เลยนะ หนึ่งเสียงก็ได้เป็นธรรมดาเนี่ยไม่มี ตำแหน่งอะไรในพรรคหรอกพรรคก้าวไกลมอบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีให้นะถ้าเกิดได้จัดตั้งรัฐบาล จริงๆแล้วผมถือว่านั่นเราเป็นบุญคุณ จากพรรคก้าวไกลไปถึงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ซะด้วยซ้ำไป แต่ปรากฏว่า ท่านก็มาทวงบุญคุณให้พรรคเพื่อไทย ว่า พรรคก้าวไกลควรจะยกมือให้ คุณเศรษฐาเนาะ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ ที่พรรคเพื่อไทยยกมือให้พรรคก้าวไกล มันบุญคุณอะไรครับท่านผมไม่เข้าใจตรรกะความคิดของท่าน ในการที่พรรคเพื่อไทยยกมือสนับสนุนคุณพิธานั้นก็มีการต่อรองมีการมอบ ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงหลักๆกระทรวงดีๆให้กับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ พรรคก้าวไกลไม่เก็บไว้เลยนะ ให้ไปหมดเลยนะเพราะว่า เขาถือว่าพรรค เพื่อไทยนั้นมีประสบการณ์ในด้านเศรษฐกิจ ก็มอบหมายให้ ไม่ได้มีบุญคุณหรอกครับผมว่าพรรค บุญคุณน่าจะเป็นพรรคก้าวไกลครับที่มีบุญคุณ กับพรรคเพื่อไทยมากกว่า ก็ไม่รู้ท่านจะออกมาพูดทำไม และพรรคเพื่อไทยนะโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมก็ไม่เคย ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่ได้สนใจพรรคก้าวไกลเลยว่ามึงจะเลือกกูไม่เลือกถ้าเลือกก็ถือว่าดี ก็ขอบคุณถ้าไม่เลือกก็ไม่เป็นไรไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้อะไรเลย แล้วสิ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ไม่ควรอย่างยิ่งก็คือไปทะเลาะกับเด็กครับ ไปทะเลาะกับเด็กทำไมไปทะเลาะกับพวกสามนิ้วทำไมไปทะเลาะกับ พวกกลุ่มพวกนี้ทำไมแล้วก็ไปพูดจาปราศัยไปข่มขู่เขาบ้าง ไปแบบโอ้ยผมจะบอกให้นะครับมันหมดสมัยแล้วนะ เดี๋ยวนี้ คนที่มีมวลชนน่ะเป็นคนที่มีอำนาจนะ ผมเคยไปเจอนะตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่เพชรบุรีนะ ก็เป็นสงกรานต์เนาะ ผมก็ขับรถ ไป ไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวหรอกก็ไปตลาดในเมืองแล้วไปเจอกลุ่มที่เขาเล่นสงกรานต์ ประมาณสามสิบกว่าคน แล้วเขาก็มาล้อมรถผม แล้วผมก็ขยับไม่ได้เลย ขยับไปไหนไม่ได้เลยมันล้อมหมดเลย จะจะเร่งเครื่องชนมันก็ชนไม่ได้นะมันล้อม ผมก็ตกใจมึงล้อมกูทำไมวะ ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วแต่พอเจอมวลชนสามสี่สิบคนเราก็ไม่รู้จะทำยังไง อ๋อปรากฏว่าเขา เขาขอขอตังค์ จะไปซื้อเหล้าแดก อ่ะก็เปิดกระจก ให้ไปยี่สิบสามสิบสี่สิบจำจำไม่ได้เขาก็ ก็ขอยกมือไหว้ขอบคุณเราแล้วก็ปล่อยเราไป โหนั่นคือมวลชนเล็กๆนะ สามสี่สิบคนยังน่ากลัวเลย และนี่มวลชนเขาเป็น พันเป็นหมื่นนะ เผลอๆจะเป็นแสนคนจะด้วยซ้ำไป หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นรู้ป่ะครับ กลุ่มทะลุวังนะครับ ก็ส่งสัญญาณให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ส่งสัญญาณมาว่าก่อนหน้า นั้นพวกเราไม่เคยคิดจะไปพรรค ท่าน เพราะว่า มันไร้ค่า เกินกว่าที่พวกเราเราจะลดตัวลงไป ต่อจากนี้ไปถ้าเราเจอท่านที่ไหน จะเอาอุจจาระ ละเลงยอดหน้าท่าน ให้สมกับความคิด ก็เป็นจุดๆๆ ที่ท่านพ่นออกมา ระวังส้นแล้วก็จุดๆๆระวังจะไม่แก่ตายนะไอ้แล้วก็จุดๆๆถือว่าเรา ลั่นวาจาแล้ว ท่านจุดๆๆล้ำเส้นข่มขู่เด็กอายุสิบห้าปี เราไม่ปล่อยให้ท่านเห่าได้อีกนานแน่นอน ไม่ต้องสงสารคุณแม่ของหยกหรอก สงสารลูกสาวสองคนของท่านเถอะ ที่มีพ่อ จุดๆๆแบบท่าน โอ้โห เจ้าขี้ละเลงยอดหน้า แล้วไม่ใช่ทำไม่ได้นะ ไปเจอมวลชนนะทำได้นะ ระวังนะแล้วก็จะ มันไม่โอเคล่ะ คืออย่างนี้เขาเรียกว่าแกว่งเท้าไปหาเสี้ยน แกว่งปากไปหาเท้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้พลตำรวจเสรีพิศุทธ์ทำไมต้องมาขยับต้องมาพูดจาปราศัยเอาใจพรรคเพื่อไทยจนเกินเหตุจนเกินงาม ทั้งๆที่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกลายเป็นจำเลยสังคมไปแล้วนะ อย่ามาอ้างเลย ว่า ประชาชนรอไม่ได้ประชาชนที่ไหน ประชาชนที่ไหนรอไม่ได้อย่าไปอ้าง แล้วก็ไปดูสิ ผมก็อยากให้ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยอยากให้คุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐา เข้าไปดูใน TikTok ใน YouTube ในโซเชียลทุก ช่องทางไปดูที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคเพื่อไทยบ้าง มีคนเอาเสื้อ พรรคเพื่อไทยมาเผา ไม่รู้ ต่อกี่คลิปต่อกี่คลิปเอามาเช็ดเท้าบ้าง เอามา เช็ดรถบ้างเอามาเช็ดพื้นบ้าง แล้วมีการด่าอย่างเสียหาย ส่วนพรรคเพื่อไทยก็เรียงหน้าออกมา มาปกป้องแล้วก็มาพูดคุย ทำให้ตัวเองดูดี ทำให้ตัวเองแบบที่ต้องทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินทำนองนี้แล้วผมก็จะบอกให้นะว่า ผู้มีอำนาจที่เขา ไม่ สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะเขาก็จะไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยด้วย จริงๆและพรรคเพื่อไทยจะไม่เหลืออะไรเลย นายก ไม่ได้อยู่แล้ว ในเมื่อ มาถึงขนาดนี้แล้วเขาจะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีทำไม ทำไมพวกเขาไม่เป็นเองสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในมือพวกเขาแล้วและการที่สวสองร้อยห้าสิบคนไม่ยกมือให้คุณพิธา ก็ไม่น่าจะยกมือให้คุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊ง จริงๆไม่น่านะ จะไปแจกกล้วยนะเขาก็มีหลายแจกกล้วยอยู่แล้ว เผลอๆรับสองทางก็ด้วยซ้ำไป นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ ไม่โอเคเลยสำหรับพรรคเพื่อไทย แล้วก็ทำก็ไม่โอเคเลยสำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท ที่มาอ้างนู่นอ้างนี่ แล้วเขาก็ยัง พูดว่า พูดว่าอะไรปะ พูดว่า เขาอะไม่เอา พลเอกประยุทธ์คนเดียว ไม่เอา ไม่เอาลุงตู่คนเดียวแต่ตอนเนี้ย ลุงตู่ก็ลาออก จากพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว ก็เท่ากับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงตู่ พรรคเพื่อไทยก็สามารถ ที่จะไปร่วมกับรวมไทยสร้างชาติได้ส่วนพรรคพลังประชารัฐไม่มีปัญหาอยู่แล้วลุงป้อมเขาไม่ได้เป็นคนที่ปฏิวัติรัฐประหาร รัฐประหารเนี่ยไม่ใช่ปฏิวัติ ลุงป้อมไม่ได้เป็นคนทำการรัฐประหารลุงตู่เป็นคนทำรัฐประหาร พลเอกประยุทธ์จะไม่ ร่วมกับลุงตู่โดยเด็ดขาดตอนนี้ก็เหมือนกับไม่มีลุงตู่แล้ว อ่ะ แกก็พูดอย่างนี้ก็สรุปว่า ร่วมได้ทุกพรรค ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ เขาก็คุยกับเพื่อไทยแล้วเพื่อไทยก็คงคิดอย่างนี้ เพื่ออะไรครับ ที่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์มาเป็นหัวหอกทะลวงฟันแม้จะมีหนึ่งเสียงก็เพื่ออำนาจนะครับ ก็อยากได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีอยากได้เป็นรัฐมนตรี ก็ถึงต้องออกมา เดินเกมแรงแบบนี้ทั้งนั้นก็ จะไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างก็เป็นโอกาสสุดท้าย รถไฟเที่ยวสุดท้าย ก็ต้อง ทำแบบนี้ครับเพราะว่าพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ก็ไม่ได้มามีลึกซึ้งตึงใจอะไรกับพรรคเพื่อไทยหรอกพรรคเพื่อไทยเป็นคนปลดท่านซะด้วยซ้ำไป ในสมัยไหนวะ สมัยคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีปลดท่านออกจากผบ.ตรนะครับท่านได้เป็นผบ.สมัยทำการรัฐประหารนะครับ สมัยที่พลเอก สุรยุทธ์ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะท่านแต่งตั้งพลเอกเสรีพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ขึ้นมาแล้วก็โดนปลดในสมัยพรรค เพื่อไทยแล้วก็ดึงพลตำรวจเอกพัชรวาทขึ้นมาแทนท่าน ก็ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งกันหรอกครับ ไม่ได้มีบุญคุณอะไรกันเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นผลประโยชน์ล้วนๆเท่านั้นเองแล้วก็อ้างชาติอ้างแผ่นดินนะครับอ่ะก่อนจะจบไปผมจะ พูดถึงศาลอีกครั้งหนึ่ง เผื่อท่านจะลืมนะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยจริงๆที่กลุ่มทะลุวังจะทำแบบนี้จริงๆแค่ขู่ก็โอเคนะแต่ถ้าทำจริงมันก็ไม่ควรไม่ควรจริงๆไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ เขาส่งสารมาอีกครั้งหนึ่งผมเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ก่อนหน้า พวก นั้นพวกเราไม่เคย จะไปที่พรรคท่านเลยเพราะว่า มันไร้ค่า กว่าที่พวกเราจะลดตัวลงไป ต่อจากนี้ไปถ้าเราเจอท่านที่ไหนจะอุจจาระละเลงหน้า ละเลงยอดหน้าท่าน ให้สมกับความคิดจุดๆๆที่ท่านประกาศพ่นออกมา ระวังส้นจุดๆๆระวังจะไม่แก่ตายนะไอ้จุดๆๆ ถือว่าเราลั่นวาจาแล้วท่านจุดๆๆล้ำเส้น ข่มขู่เด็กอายุสิบห้าปี เราไม่ปล่อยท่านให้ท่าน เห่าได้อีกนานแน่นอน ไม่ต้องสงสารคุณแม่ของหยกหรอกสงสารลูกสาวสองคนท่านเถอะ ที่มีพ่อจุดๆๆแบบท่าน โอเค นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอ ครับ ก็ มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตา ราคาห้าร้อยเก้าสิบ พร้อมค่าส่ง พระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ติดต่อกับผมโดยตรงเลยนะครับสามช่องทาง ช่องทางแรกก็คือใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยช่องทางที่สองก็คือ ไลน์ ช่องทางที่สามก็คือโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกัน นะ ท่านที่สนับสนุนผมไปสู้คดีที่ศาลอาญาธนในวันที่แปดสิงหาคมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน เข้าไปดูใน YouTube กิจโพสต์ Channel ด้วยนะครับกดติดตามด้วย แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ ที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน